ตื่นเช้ามาเฮ็ดกับข้าวอีกแล้วค่ะ เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูบ้านๆ อีกแล้วนะคะ ซื้อเห็ดนางฟ้ากับเห็ดเข็มทองไว้ในตู้เย็นตั้งแต่มื้อวานแล้วนะคะ พอดีคุณสามีบอกว่าอยากกินหมกเห็ดใส่ไข่แหม เฮ็ดให้กินแน่ แม่บ้านอย่างเฮาก็บ่รอช้าเลยค่ะ ไปตำพริกแกงนะคะ ก็สิมีตะไคร้สองต้นหั่นฝอยๆ แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไป ตำพริกแกงนี่ใส่เกลือป่นลงไปนำนะคะ พริกแกงนี่สาวหล้าก็สิบ่ตำละเอียดปานใดนะคะ เอาพอให้มันละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ประมาณนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว พอตอนนั้นเฮาก็สิใส่หอมแดงกับกระเทียม บุบๆ ให้มันพอแตกนะคะ ถ้าผู้ใดมีใบมะกรูดก็ใส่ลงไปตำรวมกันก็ได้นะคะ มันก็สิเพิ่มความหอม พอตอนนั้นแล้วนะคะ ตักพริกแกงเอาไว้ในถ้วยซะก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว เอาเห็ดนางฟ้าเนี่ยไปล้างผ่านน้ำสักสองน้ำนะคะ ดอกใดมันดอกใหญ่ก็ฉีกให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ ประมาณนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สิใส่เห็ดเข็มทองลงไป เอาไปล้างน้ำสักสองน้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นเป็นชิ้นประมาณ 2 นิ้ว เสร็จแล้วขั้นตอนนี้ก็ใส่พริกแกงที่เฮาตำเอาไว้ค่ะ ปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่ผงปรุงรส ตามด้วยน้ำปลาร้า ผงนัวจักหน้อยหนึ่งค่ะ เติมน้ำปลาลงไปสักนิดนึง เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ไก่ลงไปประมาณสามฟองนะคะ ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักอีตู่ ผู้ใดสิใส่ลูกโดดลงไปในขั้นตอนนี้ก็ได้นะคะ แต่สาวหล้าสิใส่ตอนห่อ เสร็จแล้วนะคะ คนทุกอย่างให้ส่วนผสมมันเข้ากันนะคะ กะว่าไข่ไก่ของเฮาเนี่ยมันแตกเข้ากันดีแล้ว เฮาก็สิเอาไปห่อนะคะ ขั้นตอนการห่อนะคะ แนะนำว่าให้เอาใบตองไปลนไฟ หรือว่าเอาไปตากแดดให้มันนิ่มนะคะ เวลาห่อเนี่ยใบตองจะได้บ่แตกค่ะ ส่วนวิธีการห่อสาวหล้าก็ห่อบ่ค่อยเป็นปานใดนะคะ ใส่ใบตองใบเดียวรู้สึกว่ามันห่อบ่ค่อยดีนะคะ น้ำมันก็สิไหลออกมาจากห่อหมก เฮ็ดให้ใบตองของเฮามันแตกนำนะคะ แนะนำว่าให้ใส่ใบตองสองอันประกบกันหรือว่าซ้อนกันประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตักห่อหมกลงไปในใบตอง เสร็จแล้วก็ใส่ลูกโดดเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ส่วนผู้ใดถนัดวิธีใดนะคะ ก็ห่อได้ตามใจมักได้เลยค่ะ สาวหล้าก็สิห่อไปเรื่อยๆ จนเสร็จเลยนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะเอาไปนึ่งก็ได้ นึ่งให้มันสุก หรือว่าจะเอาไปห่อใบตองแล้วก็ไปย่างไฟแบบนั้นก็หอมดีนะคะ กินกับข้าวเหนียวนึ่งฮ้อนๆ บอกเลยว่าแซ่บหลายอีหลีค่ะ ก่อนหน้านั้นก็ได้ค้างหม้อเอาไว้จนเดือดแล้วนะคะ ก็สิเอาห่อหมกของเฮาไปนึ่งจนสุก นึ่งประมาณ 20 นาทีก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่มั่นใจก็เปิดเบิ่งได้นะคะ ใบตองเปลี่ยนสีแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วค่ะ เอาออกจากซึ้งได้เลยนะคะ กินฮ้อนๆ แบบนี้นะคะ ทุกคน ไปนึ่งข้าวเหนียวแล้วก็เฮ็ดแจ่วบักพริกผงกินคู่กัน บอกเลยว่าเข้ากันหลายอีหลีค่ะ มักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมไปเฮ็ดตามนะคะ มื้อนี้สาวหล้าขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ